ฮะถึงแล้วเหรอ ก็ไม่ใกล้อ่ะ แต่แล้วเนี่ยไปเห็นใบเห็นว่า มันจะอยู่แถวเนี้ยร้านโคซ่าอยู่ข้างนอกตรงเนี้ย สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะ วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็มาที่ตลาดคลองบางมดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่เน่ก็มาด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ ไปดูกันด้านในมีอะไรบ้าง
ใช่ไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของกินนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นพวกของกินค่ะ มีบาร์บีคิวขายตรงนี้ นะมีบาร์บีคิวขายด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะมีหอยทอดผัดไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน อันนี้นะคะจะเป็นร้านขายเคฟค่ะ
พี่อยู่ซื้อเคฟเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เอารสอะไรกัน
อยู่ทางนี้
พี่แนวรสอะไร
ไปสั่งแล้ว เอาชาโค
น้องมุกไม่เอาเหรอคะ อันนี้มันเป็นเคฟอะไรพี่หมิว
ชาโคใช่
น้องมุกมันเป็นเคฟอะไรนะลูก ไหนพี่เน่โชว์เคปให้เพื่อนๆดูดิ เป็นเคปอะไรคะลูก ชาโคใช่ไหมไปเราเดินไปกันต่อเลย
ปลาเหรอพี่
น้องมุกเอาอะไร เอาสีอะไรบอกพี่เขา อร่อยไหมคะ ไปลูก ไหนพี่หมิวดูตัวอะไร
แล้วน้องหมิวก็อยากได้สกุชชี่อีกแล้วครับ อร่อยไหม
อยากได้อันไหน
อะไรลูกเท่าไหร่ครับ
อันนี้เท่าไหร่คะ50 บาท อ๋อ ตัวเล็กๆ ไหนไหนชูให้เพื่อนดูดิหมิว
มาช่วยชูให้ดูหน่อย
โอเคอะไรคะเนี่ย
นี่เป็นสกุชชี่ค่ะ
ไหนชูให้เพื่อนดูดิหมิวดูตัวอะไรลูก พี่หมิวดูตัวอะไร แล้วน้องมุกเอาตัวอะไรคะ พี่เน่เหมือนจะสนใจอะไรเนี่ย โปเกมอน
น่ารักอ่ะ
เอาป้าล่ะพี่เน่เอาไหมลูก
โมไทเกอร์
ไหนพี่หมิวได้ยัง
ได้แล้วได้อันนี้
แล้วน้องมุกเอาอะไรคะ ไปได้แล้วใช่ไหมลูก
นี่เอาอะไรบ้างไม่เอาให้
โอ้เนื้อนิ่ม
เปิดเน่เปิดหน้าแก้มเปิดแล้วน่ะ
คืออะไร
130เหรอครับ ใช่ไหม
ค่ะ บอกว่าใส่ถุงไหมลูก
ไปชูเพื่อน ใส่ไหมลูกไป เอาใส่ถุงก็ใส่ถุงไว้ก่อนลูก
เอาใส่ถุงดิพี่เขาก่อนลูก พี่เน่อยากได้กระเป๋าระบายสี
นี่เป็นโมนี้โมนี้จะเป็นแมวนะโมนี้จะเป็นแบบนิ่มๆเหมือนโมจิ
ไหน
เดี๋ยวนะตังค์ไม่ได้จ่ายให้นะ
เป็นกระเป๋าระบายสี
เอาค่ะ
แม่เอาไปสีให้น้อง อันนี้30เพิ่มสี ของพี่หมิวก็ได้แล้วของน้องมุกก็ได้แล้วอันนี้เป็นของน้องมุกอันนี้เป็นของพี่หมิว
ของพี่เน่ถูกสุดเลยนะคะ ใช้งานได้ด้วยค่ะ
ของพี่หมิวเป็นโมนี้โมนี้เป็นสกุชชี่โมนี้โมนี้นะคะ
ของพี่หมิวเท่าไหร่
ของพี่หมิว
50
ของน้องมุก 80
ของ 80 ของพี่เน่
นี่น้องมุก
30ค่ะ
โน หิวเหรอ
ไปซื้ออะไรได้กิน
อันนี้ของน้องมุกจะเป็นปังปอนเป็นปังปอน พระบิดราชานะคะ นี่นะคะก็คือกรงแกะค่ะกรงแกะ
ไปดูกันเร็ว
ไว้ให้นมแกะได้
ระวังลูกระวัง
เป็นสีม่วง
อะไรอะหมิวลูก มันเป็นอะไรลูก
ไอติมค่ะ มันมีแบบเป็นแบบถ้วยแบบเป็นกรอบๆเป็นสตรอเบอรี่
เอาเปล่า
เอาด้วย
เอาไป
เอาสตรอเบอรี่
สั่งทีละคนลูกสั่ง แม่ไหม เอาหมิว
ของพี่หมิวเอาอะไรลูก
พอเหมือนกันนะ
<laughs> จิ้มจมูกก็ไม่เป็นไร
เนเน่เอาจมูกกินเหรอคะ
เอามา คุณโทนแล้วลูก
จริงๆพี่หมิวไม่สบายอยู่แต่พี่หมิวก็อยาก
ไม่หาย
คนสุดท้ายแล้วน้องมุกเอาอะไรคะ
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยหรือใส่โคน
ไหนลูก
ถ้วยหรือใส่โคนลูก
ฮะ โคนครับ
โคน สีชมพูเหมือนกัน
เอาชมพู
รสอะไรอ่ะโคนนะ เวลา เหมือนกัน
เหมือนกัน
รอน้องก่อน
อร่อยมาก
แล้วก็ โคนช็อกโกแลต
พ่อด้วยเหรอ ไหนดูสิ อร่อยบ้าง
แม่ไหม
เย็น
คนเป็นสีชมพูด้วยฮะ
อร่อยเป็นสตรอเบอรี่
พี่เน่อร่อยไหมลูก น้องมุกอร่อยไหมคะ เนี่ยเอาไปแปะจมูก
แปะเองนะแต่เมื่อกี้หนูทำอะไรแต่ตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจกินแบบนี้
แล้วก็เลยโดนจมูก
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อ
ไป ต่อค่ะ อร่อยมากๆเลยมันเย็นๆนะคะ
ส่วนใหญ่ของในตลาดก็จะเป็นของกินเยอะใช่ไหมคะลูก
ใช่อุ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมียคำ
เอาว่า
ชุดเท่าไหร่คะ
ค่ะ เอาน้ำมานะคะ
ได้เลยลูก
มีซื้อได้หรือ
อ่ะน้องหมิว
ชุดเดียว
หน้าตั้งได้ไหมครับ
ชิมไหมลูก ไม่เป็นไร
ลองชิมดูก่อนได้ครับไม่เป็นไรผมแบ่งให้เลย
ชุดหนึ่งครับ
พี่หมิวเอาอะไร
เอาเมี่ยงคำค่ะ เอาหนึ่งชุดนะคะ
ชอบ
ชอบกิน
อ่ะ
ได้เลยครับ
มาแล้ว
คนนี้กินไม่หยุดเลย ค่ะ
แต่แบบที่เลย
ขอแห้ง
พี่เน่ได้แล้ว
แก้วเบลเลอร์ได้ตั้งเยอะเลยค่ะ
20 บาท เอาถังมาเติมได้ด้วย เอาน้ำมาเติมได้ด้วยใช่ไหม
มาถือให้น้องหมิว
เราเห็นนะร้านที่มันเป็นหลุมๆที่พี่เน่บอกไปอยู่ตรงหน้าปากทาง
อ่ะไปดูกันลูก
อะไรอะไร น่ากิน
ยังคะ
ชิมได้นะคะ ลูกลองมาชิมดูไหมปาปริก้า
อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ
เป็นถั่วตอนนี้ส่งออกไปแล้วนะครับ ออกไปเยอะใช้น้ำมันมะพร้าวทอดครับ ไม่มีคอเลสเตอรอลครับดีต่อสุขภาพ
เอามาลูกเอาอ่ะ
มี5รสชาติครับ มีปาปริก้า มีสาหร่ายทะเล มีรส original ต้มยำ แล้วก็มีผักวาซาบิครับ
เอาอะไร เหนียวไหน
ลองชิมไหมยังไม่ได้ชิมเลย
ลองชิมลูกไอด้วยกินได้ป่ะไออ่ะ
เอาด้วย
กินน้องเลยนะ
เอาก่อนไหมลูก
ลูกเอาไหมลูก
รสอะไรลูกอันนี้หมิว
เมลอนหวานกรอบนะครับ ตัวนี้
ชิมรสอะไรลูก
ขายในท็อปในซูเปอร์มาร์เก็ต
ตอนนี้
ลองชิมได้นะคะ
อันนี้รสอะไร
ก็จะเป็น
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น 5 หลอด 120 นะครับปาปริก้าเหมือนกันนะลูกนะ
ปาปริก้าเหรอลูก
ขอบคุณครับ
บาย
บ๊ายบายพี่
บ๊ายบายยังลูกบ๊ายบายค่ะ
เราได้ถั่วมาแล้วสามหล่อของพี่หมิวเป็นรสปาปริก้าของพี่เรียกกันรสปาปริก้าของน้องมุกเป็นรสสา
เท่าไหร่ครับ มาถ่ายพ่อเหรอครับ
หมิวพ่อซื้ออะไรลูก
เด็กเขาดู
เขาเรียกว่าอะไรนะ
พ่อซื้ออะไรคะ กุ้ยช่าย ให้น้องมุกเท่าไหร่
พี่หมิวเคยกินแบบแป้งมันอย่างเดียวป้าคุณป้าพี่ แม่พี่เด็กเขาทำมาพี่หมิว
อันนี้มาดูร้านน้ำอะไรคะ
ร้านเป็นน้ำแบบถังค่ะนี่จะเป็นแบบนี้ร้านโคซ่าเข้าไปดูใน Facebook ได้เลยค่ะ
เอาไหน
ฮาวายฮาวาย
เอาแบบนี้ใช่ไหมหนูจะกินด้วยกันเนาะ
โอเค
ซ่าซ่าซ่า
ร้านชื่ออะไรน้องมุกร้านน้ำชื่ออะไรคะลูก
โคตรซ่า พี่หมิวนะคะก็สั่งเป็นน้ำบูฮาวายแบบนี้เลยค่ะนี่มีเข็มชี้ช้าด้วยนี่จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมน้องมุก
ไหนเข็มชีช้า
นี่ นี่มีแบบนี้ด้วย ถ้าคนไหนมาตลาดบางมดนะคะทางเข้าที่จะจอดรถมันก็จะมีร้านอยู่ตรงนี้นะคะเป็นร้านแบบนี้ ชื่อว่าร้านโคซ่านะคะ
แม่ค่ะ แม่ สมมติจะดูอะไรให้มาดูอะไรสิ ว่าไว้ปูบอก
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
อือหือกินมะนาวไม่ถ่ายเราอยู่ตอนกิน
บูฮาวายค่ะ นี่
เออนั่นนั่นนั่น
ขอกินแล้วนะขอกินก่อน
อือหือ
อร่อยสุดยอด ขอกินไอ้นี่ก่อนเลย ขอกินปีโป้สีเขียว
น้องมุกกินอะไรเข้าไป
มา ขอกินปีโป้อร่อย
ขอกิน
กระจุยภายใน5 วินาที
อร่อยเปรี้ยว
รสชาติเป็นไงลูก
ขอพ่อกินบ้าง
นี่กดลงไปในน้ำดิ
เก็บสลิมไหมพ่อ
น้องมุกไม่เคยกิน วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะแล้วก็พี่เน่นะคะก็มาเที่ยวที่ตลาดคลองบางมดเพียงเท่านี้นะคะถ้าอย่างไรอย่าลืมติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ใน YouTube Facebook หรือมุก Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จ้า